30 คะแนน การจัดตกแต่งผักพร้อมกับเครื่องเคียงนะครับสวยงามสดใหม่สร้างสรรค์ 20 คะแนน
ค่ะ
จังหวะลีลาในการตำและหางเครื่องประกอบเพลงเราจะดูจากความพร้อมเพรียงดูการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
ค่ะ
การแต่งกายที่สื่อถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นสวยงามเป็นทีมนี่ 20 คะแนนน้องหนุ่ย
ค่ะ
ครับ เกณฑ์ที่ 4 คือความสะอาดก่อนทำและหลังทำนี่กรรมการจะต้องไปดูก่อน
ค่ะ
ทำและหลังทำอีก 20 คะแนนนะครับจะดูว่าคนปรุงส้มตำนี่ต้องสวมหมวกคลุมผม
ค่ะ
มีผ้ากันเปื้อน
นั่น อ่า
มีถุงมือ
<laughs> ได้
มีแมสปิดปาก
ค่ะ
และไม่สวมใส่เครื่องประดับ
ไอ
นี่ผู้ตำสิต้องบ่ใส่แหวนเพชรเพราะว่าย่านแหวนย่านสอยเฮียลงได้หก
<laughs> ใช่ ค่ะ
20 คะแนน
ค่ะ
และเกณฑ์สุดท้ายตรงต่อเวลา 10 คะแนน
ค่ะ
10 คะแนนเราใช้เวลาในการแข่งขัน 30 นาที
เอาละค่ะ
ท่านพัฒนาการครับท่านผู้ใดสิเป็นผู้จับเวลา
เรา
สู้ผมเลยติ
แมนค่ะ ถ้าฟังเสียงพิธีกรนะคะพิธีกรจะเป็นคนจับเวลา 30 นาที
โอเค จะให้คุณงามจิตน้องหนุ่ยเป็นคนจับเวลา
ค่ะ
นะครับเราจะเริ่มพร้อมกันหมดเวลาพร้อมกันโอเคนะครับเพลงพร้อมไหมครับเสียหนุ่มได้เพลงหรือยังครับ
ค่ะ
เพลงที่ใช้มีเพลงส้มตำเพลงออนซอนอีสานเพลงแซ่บเวอร์สาวเลยยังรอและเต่างอย นะครับ30 นาทีนะครับใช้ทั้ง5เพลงใช่ไหมครับท่านพัฒนาการ
ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะครบเวลานะคะ
โอเคครับโอเค 5เพลงรวดนะครับ5เพลงรวด
เอาละค่ะทุกท่านคะในช่วงของการประกวดนะคะอยากจะแนะนำท่านที่เป็นท่าน